มาเบิ่งเห็ดเผิ้งเนยพี่น้อง หลายได้หลายดี เป็นแพเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย ข่อยเหลือใจ โอ้ย โอ้ย มันออกคักออกแน่ ว่าแต่มันบ่ออก ถึงยามมันออก ออก จนว่า ซ้ำมาปีเห็ดพี่น้อง ซ้ำมาปีเห็ด โอ้ย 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 ข่อยเหลือใจ เป็นแพอยู่ หลายคักหลายแน่ เป็นเส้นเป็นสาย เฮ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกัน เห็ดเผิ้งเนย โอ้ย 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 ข่อยบ่เคยพบเคยพ้อคักปานนี้ แม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย หลายได้หลายดี เป็นแพอยู่ ปลา มีคนเก็บอยู่เด้อพี่น้อง เพิ่นมาพ้อข่อยเพิ่นก็ย่างหนี พุ้นน่ะ ขาวอากลากอยู่พี่น้อง